วัสดุอุปกรณ์ใช้แบบพิมพ์ทรงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็หันมาเตรียมผสมปูนใช้ปูนผสมเสร็จผสมกับน้ำปริมาณพอเหมาะกับผ้า แล้วก็ตัดผ้าเป็นวงกลม อันนี้เป็นที่รองกระถาง เพราะฉะนั้นไม่ต้องตัดรูระบายน้ำ จากนั้นก็ใส่ผ้าลงไปในชามปูนจากนั้นก็หุ้มถุงพลาสติกเข้ากับแบบพิมพ์ เพื่อแบบพิมพ์จะได้ไม่เลอะเทอะสามารถนำไปใช้ในครั้งต่อไปได้ เสร็จแล้วก็ขยำผ้าให้เข้ากับปูนให้ได้มากที่สุด เพื่อว่าปูนจะไปเกาะเนื้อผ้าแล้วทำผ้าให้แข็งแรง ก็เอานำขึ้นไปวางบนพิมพ์ได้เลยนะคะ เคลือบด้วยปูนอีกรอบหนึ่ง กระอาตัวถาดรองจะได้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เคลือบไปแบบนี้จนรอบตัวถาดรองนะคะเมื่อเคลือบด้านนอกเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้แห้ง หนึ่งวันหรือหนึ่งคืนนะคะ จากนั้นก็นำมาถอดแบบพิมพ์ออกถอดง่ายๆเองนะคะ แล้วก็ใช้ปูนผสมเสร็จผสมกับน้ำเคลือบลงไปด้านในอีกทีหนึ่งเคลือบไปรอบๆจนทั่วทั้งถาดรองเลยนะคะเมื่อเคลือบด้านในเสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้แห้งสนิท แบบนี้เลยนะคะ ปล่อยไว้หนึ่งคืนหรือหนึ่งวัน จากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ถาดรองกระถางสวยๆ ไม่ซ้ำใครแบบนี้ หากชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป